โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง เครือข่ายสถานศึกษาอันดามันเจริญวิทย์ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอุมารัตน์ เกลี้ยงเมือง คำขวัญของโรงเรียนคือ การเรียนดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ภูมิทัศน์สะอาด มารยาทงาม ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติด้านที่สอง มีหลักธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยการพัฒนารูปแบบ ที เค แอล สร้างสรรค์คนดีด้วยโครงงานคุณธรรม แบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การศึกษาสภาพแวดล้อม ปัจจัย และความต้องการพัฒนา โดยศึกษาจากแผนการศึกษาแห่งชาติ มาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอกสารงานวิจัยเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ขั้นที่ สอง การสร้างการพัฒนารูปแบบ ที เค แอล สร้างสรรค์คนดีด้วยโครงงานคุณธรรม ขั้นตอนการดำเนินงานคือ ประชาสัมพันธ์ อบรมเชิงปฏิบัติการให้ครูและนักเรียนทั้งโรงเรียนจัดทำโครงงาน การประเมินผลการดำเนินงานโครงงานคุณธรรมต้นแบบ สิบ เรื่องคือ โครงงานสี่ปอพอเพียง โครงงานหนูน้อยรู้จักออม โครงงานเกษตรกรน้อยตามรอยพ่อ โครงงานหนึ่งห้องเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ โครงงานหนูน้อยน่ารักรู้จักวินัย โครงงานแถวตรงไหมถามใจดู โครงงานห้องเรียนสวยด้วยมือเรา โครงงานรวมพลังจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน โครงงานจิตอาสาพัฒนาชุมชน ขั้นที่ สาม การใช้รูปแบบ ที เค แอล สร้างสรรค์คนดีด้วยโครงงานคุณธรรม เป็นกระบวนการสร้างสรรค์คนดีด้วยโครงงานคุณธรรม T Teamwork การทำงานร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี ระหว่างครูกับครู เด็กกับเด็ก และครูกับเด็ก K Knowledge Society การสร้างองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา L Learning by Doing การเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริงจากโครงงานคุณธรรมที่รับผิดชอบ ขั้นที่ สี่ การถอดบทเรียนรูปแบบ ที เค แอล สร้างสรรค์คนดี โดยการเสวนาเรื่องรูปแบบต่างๆ โดยโรงเรียนมีการนำเสนอรูปแบบต่างๆ เช่น รายงานผลการพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียน จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก มีผลงานที่ประจักษ์ดังนี้ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เด็กหญิงขวัญชนกขุนชน เด็กหญิงคอนกนกดำเชื้อ เด็กหญิงกัญญาทิพย์ยีสัน เด็กหญิงพรสวรรค์หมุดยี และเด็กหญิงอาอิชาเดชรักษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรมเกิดขึ้นกับครู นางอภิยาทองสง และนางสาวภริณีวาโร ครูโรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน กิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรม นางอภิยาทองสง ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน นางสร้อยนัดดาใจคง และนางสาวปริณีวาโร ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ สิบเอ็ด นางสาวปาริณีวาโร นางภัทธิราทองบัว และนางอภิยาทองสง ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ผลที่เกิดกับผู้บริหาร นางสาวอุมารัตน์เกลี้ยงเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย มีผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในสถานศึกษาออนไลน์อยู่ในระดับ เอ เอ ได้รับรางวัลนวัตกรรมการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามจุดเน้นร่วมพัฒนาจังหวัดตรังระดับดีมาก และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่ สาม ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนให้การยอมรับตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีหลักธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงต่อไป